มาแล้วมาแล้ว อย่างที่บอกไปว่าโควต้า limit อยู่แค่ สิบ ครั้งหลักๆไม่ใช่อะไรครับ เอาคริสตัลออกมาหมดตลาดแล้วจริงๆครับ ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครก็แนะนำนี่เลยฮะ ร้าน Richman Shop นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม อาร์ โอ เอ็กซ์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น จะเติมเพชรหรือเติมคาฟ่า วี ไอ พี ก็ถูกกว่าเติมเองในเกม หรือใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop dot com slash home สามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง สิบ เดือนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at richman shop พูดคุยทักทายให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop เดี๋ยวผมไปจับตัวแมลงวันอีกสัก สี่ รอบ มีของพอจับมันอยู่อีก สี่ รอบ วันก่อนกดไป ห้า คลิกได้ A มา สอง วันนี้เหลือของจับอีก สี่ คลิกดูซิมันจะให้อะไร จับตัวนี้เสร็จ สี่ คลิก แล้วเดี๋ยวเราไปลุยอนูบิสเลยดีกว่า ครั้งที่หนึ่ง ได้อะไรได้ B ครั้งที่สอง ก็ได้ B โอ้โหวันนี้แววมันออกซะแล้วเว้ยครั้งที่สาม A มาแล้ว สามสี่ ครั้งได้ A ตลอดเลยว่ะอนูบิสจะขอซื้อเหยื่อมันรอบละห้าครั้ง สามสิบสิพี่จะไปกดอะไรห้าสิบงบประมาณผมมีพอจับทั้งหมดสิบครั้งแต่เดี๋ยวจะลองจับรอบละห้าครั้งก่อนดูซิว่ามันได้อะไรยังไงเมื่อกี้ทดลองกับตัวผึ้งไปสามครั้งได้ A มาหนึ่งตัวอนูบิสมันจะใจดีกับเราไหมไม่อยากจะเดาอะไรก่อนเลยจริงๆครับในใจนี่ได้แต่คิดว่าขอให้ได้ A มาสักหนึ่งตัวก็ยังดีถ้ามันจะไม่ถึง S นะ ตัวแรกสำหรับอนูบิส B <laughs> B ไม่เอาตัวที่สองจะได้อีหยัง โอ้ย B อีกแล้วเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่บางครั้งตำแหน่งมันอาจจะมีผลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันขอลองเปลี่ยนตำแหน่งซะหน่อยตัวที่สาม A สามตัวได้ A มาแล้วทุกคนสามตัวครับ A มาแล้วเราควรจะป๊อตไหมหมายในความหมายคือผมควรจะเก็บที่เหลือไปทำอย่างอื่นไหมมันเหลือจับได้อีกสองครั้งก็สองครั้งไปถ้าได้ S ก็ได้มาภายในสองครั้งเนี่ยแหละไม่ได้ S ได้ A ก็ช่างแม่งพอละไม่ต้องไปทู่ซีให้มันแบบได้ S หรอกเหลือคริสตัลอีกล้านกว่าเก็บเอาไว้ยังไงดีจับยังไงให้ได้ A ยี่สิบ รอบ B ล้วนๆซอมบี้อาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปลี่ยน channel นะครับถ้าตำแหน่งเดิมมันจับแล้วมันได้ B อย่าไปทู่ซีอยู่อย่างนั้นครับบางครั้งเรื่องพวกนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าตำแหน่งหรือ channel หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีผลประมาณหนึ่งอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าระบบเกมมันทำงานยังไงเหมือนกันเราไม่รู้ว่าเขาเขียนโค้ดยังไงแต่ว่าเรื่องตำแหน่งค่อนข้างจะมีผลเหมือนเรื่อง drop การ์ดอ่ะบางทีมันเป็นความเชื่อแต่มัน drop จริงๆครับผมยังเหลือเหยื่อจับได้อีกสองครั้งก็เดี๋ยวจะจับอีกสองครั้งแล้วพอหมดสองครั้งนี้จะ transfer ดูซิอีกสองครั้งจะมีโชคไหมมีไหม <laughs> ครั้งสุดท้ายแล้วจ้า โอเค จบครับได้ A มาสรุปว่าจับไปห้าครั้งไม่ถึงสิบครั้งตามที่แจ้งเนาะเพราะว่าจับไปห้าครั้งแล้วปรากฏมันได้ A มาครับส่วนเรื่อง S ไม่รู้ว่าจับอีกกี่ครั้งมันถึงจะได้นะก็เอาเป็นว่าได้ A มาก็ใช้ A ไปก่อนแล้วที่หลายคนสงสัยว่าเวลาสืบทอดมันสืบทอดยังไงสืบทอดแล้วแบบ skill มันจะหายอะไรยังไงมันจะหายไหมเน้นย้ำอีกทีว่าเวลาสืบทอดมันสืบทอด rank ตัวนี้นะครับ rank A ถ้าคุณไปดู stat เนี่ยสัตว์เลี้ยงฟ้าหรือว่าสัตว์เลี้ยงม่วงตอนนี้นะสามดาวค่า stat มันจะเริ่มต้นที่เจ็ดสิบสองไม่ว่าคุณจะจับได้ rank B A S มันจะเริ่มตรงนี้ที่เจ็ดสิบสองเหมือนกันแต่ค่า stat พวกนี้พอเวลาบวกรวมมันไม่เท่ากันเพราะว่าอะไรเผื่อใครยังไม่เข้าใจคือเวลาคุณจับได้ A มามันจะบวกตรงนี้ให้สิบหกแต้มซึ่งสิบหกแต้มตรงนี้มันจะเป็น extra point ครับหรือว่าแต้มพิเศษมันก็จะไปหารลงในหกค่าตัวนี้ถ้าคุณจับได้ rank S สำหรับสัตว์เลี้ยงม่วงนะก็จะได้เป็นบวกสามสิบสองแต้มเวลาคุณเอาตัวเลขพวกนี้หกค่าบวกกลับเข้าไปถ้าเป็น rank B คุณบวกกลับเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้ากับตัวเลขข้างหน้านี้ยี่สิบเอ็ดบวกหกบวกสิบแปดบวกหกบวกสิบห้าบวกหกจะได้เท่ากับเจ็ดสิบสองส่วนตัวนี้ สิบเอ็ดจุดเก้า บวก ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด บวก ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด บวก เจ็ดจุดสาม บวก สิบจุดเก้า บวก สิบสี่จุดห้า จะได้เท่ากับ แปดสิบแปด แปดสิบแปด มาจากไหนมาจากเจ็ดสิบสองตัวนี้บวกกับ extra point สิบหกแต้มเป็นแปดสิบแปดแต้มหลักการของการได้ rank มันคือตัวนี้แล้วก็อย่างที่แจ้งไปว่าสัตว์เลี้ยงจะ tier บอส tier ม่วงอะไรก็แล้วแต่ถ้าดาวเท่ากันเลเวลเท่ากันไอ้แต้มตัวนี้มันก็จะเท่ากันเวลามันหารออกมาแล้วคุณบวกกลับเข้าไปมันก็จะได้แต้มเท่ากันครับสัมประสิทธิ์ตัวคูณก็เป็นสัมประสิทธิ์ตัวเดียวกันถ้า stat มันแบบเดียวกันนะอย่าง crit damage ของตัวอนูบิสกับ crit damage ของตัวแมงวันมันก็คือสัมประสิทธิ์ตัวเดียวกันในในอธิบายแล้วเอาให้เห็นภาพกันชัดๆหลายคนจะได้หายงงหายสงสัยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ crit damage bonus ของแมงวันคือ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหกเจ็ด ตัวเลขดิบมันคือ สามสิบสองจุดสาม หารกันออกมาค่าสัมประสิทธิ์คร่าวๆมันคือ สามจุดสามสาม เลเวลมันคือเลเวลสี่สิบห้านะอนูบิสเนี่ยหารออกมาจะได้สูงกว่าหน่อยนึงเพราะว่าเลเวลมันเป็นสี่สิบเจ็ด crit damage bonus หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ตัวเลขดิบมันคือ สามสิบแปด หารออกมาได้ สามจุดสี่หก มันต่างกันเพราะตัวเลเวลตัวนี้ ดังนั้นในความหมายมันก็คือหลายคนที่คิดว่าสัตว์เลี้ยงบอสจะให้ stat ดีกว่า ให้ตัวเลขให้สัมประสิทธิ์ในตัวคูณค่าข้างหน้าออกมาจะได้เยอะกว่าสูงกว่าไม่ใช่ เป็นความเข้าใจผิด เน้นย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าดาวเท่ากัน เลเวลเท่ากัน สัมประสิทธิ์มันจะได้เท่ากัน แล้วก็จับมาแล้วได้ rank A มาเรียบร้อย Transfer เวลาคุณได้ตัวที่มันเหมือนกันมา มันถึงจะขึ้นไอตัว stat transfer นี่มาให้ ถ้าคุณไม่มีตัวที่มันเป็นเหมือนกัน ไอตัวไอคอน transfer มันจะไม่ขึ้น พอมันขึ้น transfer เราก็กดครับ จะกด transfer rank ไปที่ตัวไหนก็จิ้ม เลือกมาส่งที่ตัวนี้ ต้องเอาออกมาก่อน ขออภัย ผมก็ซื่อบื้ออีกแล้ว มันต้องเอาออกมาก่อนครับ มันถึงจะ transfer ได้ ต้องปลดออกมาจากการใช้ก่อนนะ ถ้ามันอยู่ในการใช้ มันจะ transfer ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ จาก B ไป A จาก A ไป B ไปแค่ rank นะครับ ดาวเดิลทั้งหลายไม่เกี่ยว จะเสียค่า transfer สองพัน คริสตัล กดปึ้ง rank มา ดาวเหมือนเดิม stat เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่ใช่ stat เหมือนเดิมสิ stat ต้องเปลี่ยน เพราะว่าไอตัว สิบหก เนี่ย มันไปบวก stat เพิ่มให้ ค่า stat มันก็เลยเพิ่มขึ้น มันเพิ่มจากตัวนี้ ไอตัว สิบหก แต้มตัวเนี้ยมันไปหารเฉลี่ยลงในค่าต่างๆ ก็สรุปว่าวันนี้ประสบความสำเร็จกับการจับ rank A จะไม่ได้ทู่ซีจับไปถึง rank B แล้วยังเหลือคริสตัลอยู่อีกล้านกว่า เดี๋ยวขอผมดูอาหารหน่อยว่าราคามันลงไหม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ราคาลง ซื้อได้ให้อาหารอ่ะดูนิดนึงนะครับ ค่า stat ตัวนี้เนาะเดี๋ยวพอขึ้นเป็นเลเวล สี่สิบแปด มันก็จะขยับเพิ่มขึ้นให้อีกนิดหน่อย ตัว Final P Damage ขึ้นมาอีก สองจุดสองสี่ ตัว Crit Damage Bonus ขึ้นมา สองจุดเจ็ดสี่ งบอัปเกรด Off Mail เฮียมาลงอนูบิสหมดแล้วอนูบิสเอาไปแดกหมดแล้ว แต่ก็ต้องยอมครับขึ้นมาเลเวล ห้าสิบ ให้พี่ โอเช่ Final P Damage ขึ้นมาได้เป็น ร้อยยี่สิบ กว่า ร้อยยี่สิบสาม Crit Damage ร้อยห้าสิบ ออกมาสิลูกพ่อดู buff ตัวเองซะหน่อย Final P สามร้อยหกสิบสี่ ค่า cri หกร้อยยี่สิบสี่ ยังไม่รวม buff